บทที่หก ทรงหลวนรู้ว่าถ้าเป็นทรงหลวนคนก่อนคงไม่มีทางทำแบบนี้ แต่นางไม่มีทางเลือกนี่นา ถ้ารู้ว่าจะต้องตาย แล้วจะให้ยอมรับชะตากรรมง่ายๆงั้นหรือ นางไม่มีทางทำแบบนั้นแน่ ถึงจะยโสโอหังไม่เห็นใครอยู่ในสายตา แต่นางก็ไม่เคยคิดว่าตนเองจะกล้าออดอ้อนเจ้าหนานยู่แบบนี้ เสียงเรียกสามีของนางเป็นธรรมชาติอย่างยิ่ง อีกทั้งกิริยาท่าทางที่ใช้หลอกล่อเขาก็คล่องแคล่วราวกับสายน้ำไหล เจ้าหนานยู่รู้ทัน แต่ก็ไม่คิดจะเปิดโปงการแสดงของนาง แต่กลับจับข้อมือและดึงนางเข้ามาแนบชิดอย่างเป็นธรรมชาติ เขาถามด้วยความสนใจ ให้ฟ้าดินเป็นพยานได้หรือไม่ ทรงหลวนรู้แก่ใจว่านางกำลังโกหกคำโต นางจึงรู้สึกผิดมาก นางทำได้แค่กอดเขาไม่ยอมปล่อย กัดฟันแสร้งทำเป็นไม่ได้ยินคำถามของเขา เมื่อเห็นนางไม่ตอบ เขาจึงทำเสียงเข้ม เอ่ยเสียงเย็น ตอบ สีหน้าของหญิงสาวดูขมขื่น อารมณ์ต่างๆแวบเข้ามาในดวงตาของนาง นางสูดลมหายใจเข้าลึก แล้วเอ่ยตะกุกตะกักว่า สรรพสิ่งในโลกนี้ย่อมเปลี่ยนแปลงได้ นับประสาอะไรกับใจคน ข้า ข้าเพิ่งรู้ว่าตนเอง ว่า ว่า ว่าข้าไม่ได้หลอกท่าน เช่นนั้นเจ้าก็จงพูดออกมา ว่าคิดกับข้าอย่างไร ข้าเคารพและชื่นชมท่าน ทรงหลวนยิ้มแห้ง นี่ไม่ใช่เรื่องโกหก นางชื่นชมเขาจริงๆ เจ้าหนานยู่มีความอดกลั้น และรู้จักใช้วิธีการที่โหดเหี้ยม อีกทั้งความรักที่เขามีต่อบุตรชายนั้น เป็นสิ่งที่น่ายกย่อง ทรงหลวนรีบเขย่าแขนเสื้อของเขาและเอ่ย พวกเราไปกันเถิด ซือเก๋อคงรอนานแล้ว นางอยากรีบจากไปที่นี่ ก่อนที่เจ้าป๋อจะปากมากไปมากกว่านี้ เจ้าหนานยู่โอบนางเบาๆ มองไปที่เจ้าป๋อและยิ้มตอบ ข้าไม่รีบ ฟังต่ออีกสักหน่อยเถิด เยี่ยมไปเลย นางชูนิ้วโป้งให้เขาในใจ ช่างเป็นคนที่ใจแข็งจริงๆ ทางด้านเจ้าป๋อก็ยังพูดเจ้าไปเรื่อย เรื่องที่พูดก็ไม่พ้นเรื่องมารดาและชาติกำเนิดของเจ้าหนานยู่ ทรงหลวนเพิ่งค้นพบความน่ากลัวบางประการ ถึงจะถูกพี่น้องนินทาลับหลัง แต่เจ้าหนานยู่ก็ยังยิ้มได้เหมือนคนไร้ความรู้สึก เดาไม่ออกว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ หลังจากฟังจนพอใจ เขาก็จูงมือนางเดินไปทางเรือนหลัก กระทั่งใกล้ถึงจึงยอมปล่อยมือ ทรงหลวนมองแผ่นหลังเขาแล้วก็ขมวดคิ้ว ก่อนจะเอ่ยเรียก เจ้าหนานยู่ ชายหนุ่มตรงหน้าหยุดเดิน หันกลับมาเลิกคิ้ว ท่านไม่กลัวสักนิดเลยหรือ ทรงหลวนถาม เขาต้องรู้แน่นอนว่าก่อนหน้านี้ เจ้าป๋อนินทาตนเองลับหลัง แต่รู้กับได้ยิน มันไม่เหมือนกัน วันนี้เขาบังเอิญได้ยินเจ้าป๋อพูดถึงตนเองในแง่ลบแบบนั้น นับว่าน่าสงสารนัก ขณะนางฟังแล้วยังอดโกรธแทนไม่ได้ สีหน้าเขาเหมือนผิวน้ำราบเรียบ ที่ไหลลึกจนนางเดาทางไม่ถูก เจ้าหนานยู่ตอบ ไม่โกรธ ทรงหลวนรีบปาดเหงื่อบนหน้าผาก ใครจะไปเชื่อ มีนางคนหนึ่งที่ไม่หลงกลแน่ นางคิดว่าเรื่องนี้เจ้าหนานยู่ก็มีส่วนผิด เขาเป็นชายอกสามศอกแท้ๆ แต่กลับนิ่งเฉยไม่ยอมทำอะไร ในเมื่อไม่อาจทำอะไรเจ้าป๋อ ก็ปล่อยเลยตามเลยเลยหรือ แต่เอาเถิด เจ้าหนานยู่ก็ไม่ได้ดีไปเสียทุกอย่าง เขาเคยทำผิดจนถูกนายท่านผู้เฒ่าลงโทษ ให้ขัดกฎตระกูลถึงสิบรอบ นางเห็นกับตาว่ากฎตระกูลเจ้ายาวเหยียดเป็นหางว่าว ขัดแค่รอบเดียวก็ยังยากเย็น นี่ต้องมาเขียนนับสิบรอบ แค่คิดก็ปวดใจแทนเขาแล้ว ทรงหลวนไม่อยากแสดงความเห็นกับเขา แม้มือของเจ้าหนานยู่จะไม่สะอาด ในภายหน้าจะต้องฆ่าชีวิตผู้คนมากมาย แต่นั่นเป็นเพราะเขาไม่มีทางเลือก ไม่เป็นที่โปรดปรานของบิดา อีกทั้งตอนนี้ก็ไม่มีอำนาจในมือ ดังนั้นจึงต้องยอมก้มหัวให้คนอื่น ที่นางห่วงก็คือตนเอง ถึงตอนนี้เขาจะดีกับนาง ตอนอยู่บนเตียงยังขยับเข้ามาใกล้นางบ้าง แต่ไม่รู้ว่าทั้งหมดที่เขาทำมีความจริงใจอยู่สักกี่ส่วน หรือบางทีอาจเป็นเพียงหมากที่เขาวางเอาไว้เพื่อให้นางตายใจ ทางที่ดีนางควรรีบหาทางเอาตัวรอดจะดีกว่า นางยังจำได้ว่าบทส่งท้ายในหนังสือเขียนถึงความรักที่เจ้าหนานยู่มีต่อบุตรชาย แต่หนังสือเรื่องนี้ยาวเป็นพิเศษ ตั้งแต่เริ่มอ่านจนกระทั่งจบเล่ม พระเอกก็ยังไม่แก่ ในหนังสือบรรยายว่าเจ้าหนานยู่มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และมีอำนาจในมือเพิ่มขึ้นทุกปี พอถึงเวลาแก้แค้น เขาจะลงมือช้าๆ จุดอ่อนเดียวที่เขามีก็คือบุตรชาย แม้จะชั่วร้ายสักแค่ไหน ก็ยังดูแลบุตรชายเป็นอย่างดี สุดท้ายเขาก็มีเจ้าซือเป็นทายาทเพียงคนเดียว ดังนั้นซุงหลวนคิดว่าตนเองควรจัดการเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างนางกับเจ้าซือเป็นอันดับแรก โดยส่วนตัวนางรู้สึกรักเจ้าซือจากใจจริง ราวกับอุ้มท้องมาด้วยตนเอง ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง ตะวันเคลื่อนคล้อยไปยังทิศตะวันตก วันนี้ขณะยืนอยู่บนระเบียงทางเดิน ซุงหลวนก็ถามสาวใช้ว่า ห้องครัวไปทางไหน สาวใช้ตะลึง ไม่รู้ว่าฮูหยินน้อย คิดจะก่อเรื่องอะไรอีก หลังจากตั้งสติได้ก็ตอบออกไป เดินไปทางจวนฝั่งตะวันออกเจ้าค่ะ ทรงหลวนพยักหน้ารับ นำทางข้าไป สาวโสดที่ใช้ชีวิตตามลำพังมาอย่างยาวนานเช่นนาง มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือทำอาหารเป็น สาวใช้นำนางมายังห้องครัว บ่าวรับใช้ในครัว เห็นฮูหยินน้อยเดินเข้ามา ก็มีท่าทางตกใจ พอตอนที่คุณหนูสามตระกูลซ่งเพิ่งแต่งเข้ามาในจวนแห่งนี้ เคยดูแคลนบ่าวไพร่ไม่น้อย รวมทั้งรังเกียจอาหารทุกอย่างที่พวกเขาทำ นางกลืนน้ำลาย พยายามทำใจกล้า มีเตาว่างบ้างหรือไม่ ข้าอยากใช้สักหน่อย สาวใช้คนหนึ่งหลุดหัวเราะออกมาทันทีที่ได้ยิน คิดในใจว่า คนเช่นฮูหยินน้อยน่ะหรือจะทำอาหารเป็น ไม่กลัวว่าถ้าทำเปิ่นจนเรื่องแย่ๆแพร่สะพัดออกไป แล้วคนอื่นจะหัวเราะจนฟันร่วงหรือไร ทรงหลวนยืนรอคำตอบอย่างใจเย็น ฮูหยินน้อย เตานี้ยังว่างเจ้าค่ะ สาวใช้อีกคนชี้ไปยังเตาที่อยู่ข้างๆตน ทุกคนในครัวกูลีกูจอเตรียมอาหารต่อ ถ้าฮูหยินน้อยผู้นี้ก่อเรื่องขึ้นมา คนที่ต้องเดือดร้อนก็หนีไม่พ้นพวกนาง ทรงหลวนพับแขนเสื้อ หลังจากกำชับให้คนเตรียมวัตถุดิบที่นางต้องใช้แล้ว นางก็ยืนอยู่ข้างเตาเตรียมปรุงอาหาร หญิงสาวคิดว่าเด็กทุกคนชอบกินของหวานด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นนางจึงตั้งใจทำขนมดอกกุ้ยวา น้ำตาล ดอกกุ้ยวาและแป้งวางอยู่ตรงหน้า ทรงหลวนเทแป้งและนวดให้เข้ากันอย่างทะมัดทะแมง จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนจะปั้นเป็นรูปดอกไม้ สัตว์ต่างๆจนดูน่ารัก ท่าทางคล่องแคล่วนั้น ดึงดูดความสนใจทุกคน ให้หันมามองนางอย่างไม่เชื่อสายตา อยากจะเชื่อว่านางทำได้ แถมยังทำได้ดีเสียด้วย แค่ดูก็รู้ว่านี่ไม่ใช่ฝีมือของคนที่เพิ่งทำเป็นครั้งแรก ทุกคนต่างคิดไม่ถึงว่าวันดีคืนดี ฮูหยินน้อยของคุณชายรองจะหันมาเข้าครัว หลังจากนึ่งขนมเสร็จ นางก็รีบออกจากห้องครัว เพราะเกรงว่าจะรบกวนคนอื่น ทรงหลวนถือจานขนมในมือ เดินตรงไปยังเรือนใหญ่ จะว่าไปแล้วเจ้าสือก็น่าสงสาร ไม่มีเด็กคนไหนในบ้านอยากเล่นกับเขา เด็กน้อยเลยได้แต่เก็บตัวอยู่ในห้องหนังสือของผู้เป็นบิดา เล่นคนเดียวอย่างน่าเบื่อ อย่างดีที่เขาฉลาดและเป็นเด็กดี ไม่งอแงแม้แต่น้อย ช่างเหมือนบิดาของเขาจริงๆ ทรงหลวนเคาะประตูตามมารยาท ใคร น้ำเสียงเย็นชากระแทกใส่นาง ราวกับก้อนกรวดที่ห่อด้วยน้ำแข็ง เสียงนี้ อีตาพระเอกอยู่ด้วยหรือ นางชะงักไปชั่วครู่ แค่คิดว่ามีเจ้าสือที่กำลังฝึกคัดอักษร ถ้ารู้ว่าเขาอยู่ด้วย ก็คงไม่กล้ามา ข้าเอง เข้ามา น้ำเสียงเป็นเป็นนุ่มนวลขึ้น นางเปิดประตูช้าๆ กลิ่นหอมอ่อนๆ ลอยมาจากตะเกียงที่อยู่บนโต๊ะ เจ้าสือนั่งถือของเล่นไม้ในมือ ใบหน้ากลมมนเรียบเฉย ดวงตากลมโตคู่นั้นจ้องมาที่นาง ทุกครั้งที่เจอกัน เขาทำให้นางรู้สึกชื่นใจอย่างบอกไม่ถูก มีอะไรหรือ เจ้าหนานยู่วางพู่กันในมือ แล้วเดินเข้ามาหา ทรงหลวน รีบยกของในมือขึ้นอวด ขนมดอกกุยฮาวา ข้าตั้งใจทำให้ซือเก๋อ เจ้าหนานยู่หัวเราะ เจ้าทำด้วยตนเองหรือ ทำไมถึงจำได้ว่าเจ้าทำอาหารไม่เป็น ไปเรียนมาตั้งแต่เมื่อไร ความจริงเขาไม่ได้แปลกใจ เจ้าหนานยู่เดาว่านางคงใช้ให้คนอื่นทำแล้วรับสมอ้างมากกว่า ทรงหลวนตกตะลึงกับคำถามชุดนี้ ถามเหมือนคาดคั้น และก็อย่างเชิง เหมือนเผชิญหน้ากับดวงตาแฝงความในของเจ้าหนานยู่ จู่ๆนางก็รู้สึกเข่าอ่อนลงเล็กน้อย นางเริ่มไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เจ้าของร่างนี้เป็นเพียงลูกของอนุภรรยา แต่นางได้รับการเลี้ยงดูประดุจไข่ในหิน ไม่ต่างจากคุณหนูในตระกูลใหญ่ๆ ทั่วๆไปวันๆ นางสนใจแต่ตลับเครื่องแป้ง เรื่องความสวยความงาม ผ้าไหมแพรพรรณ ส่วนอย่างอื่นไม่เคยอยู่ในสายตา ใช่แล้ว นางไม่มีพรสวรรค์ ไร้คุณธรรม และขาดยางอาย สามารถพูดได้ว่านางเป็นหญิงงามที่ไร้ค่า ทำตัวเหลวแหลกได้เลยทีเดียว ทรงหลวนตัวสั่น ไม่มีใครสามารถนิ่งสงบ ภายใต้สายตาของเจ้าหนานยู่ได้ ชั่วขณะหนึ่ง นางก็สังเกตเห็นสิ่งปกติในตัวของนาง นิ้วมือที่อยู่ภายใต้แขนเสื้อสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ นางรู้สึกหนังศีรษะชาวาบ เมื่อถูกจ้องมองด้วยดวงตาคู่นั้น และลึกเกินอย่างของเขา เจ้าหนานยู่เห็นนางหน้าซีดลงทันตา มือสั่นเทากับสีหน้าแบบนั้น ดูแล้วน่าสงสารนัก ไม่กี่วันที่ผ่านมา ดูเหมือนว่านางจะกลัวเขาจริงๆไม่ได้เสแสร้ง นี่คงเป็นความรู้สึกจากใจนางจริงๆสินะ เขาหาสาเหตุไม่ได้ หรือนางค้นพบอะไรเข้าให้แล้ว เห็นได้ชัดว่าแต่ก่อน นางเย่อหยิ่งไม่เห็นหัวใคร แต่ปัจจุบันกลับทำตัวน่ารักน่าสงสาร น่าสนใจจริงๆ ทรงหลวนรู้สึกเหมือนกำลังจะเป็นลม ทุกอย่างหมุนตื้อไปหมด นางเริ่มหายใจไม่ค่อยสะดวก ต้องเป็นเพราะถูกเจ้าหนานยู่จ้องมอง จนทำให้ตกใจเป็นแน่ หญิงสาวพยายามสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด เงยหน้าขึ้น แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เอาแต่ใจ ไม่มีเหตุผลเหมือนเจ้าของร่างเดิม ข้าแค่เอาขนมมาให้ลูก จะถามทำไมให้มากความ เจ้าหนานยู่อึ้งไปชั่วขณะ ดวงตาของเขาพลันมืดครึ้ม แต่เขาไม่ได้รู้สึกรังเกียจ อากัปกิริยาที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันของนาง หญิงสาวตรงหน้าดูเหมือนเสือกระดาษ เขาสามารถใช้นิ้วแทงนางให้ทะลุได้ อีกอย่างเจ้าเสือกระดาษตัวน้อยนี้ยังคิดว่าตนเองมีอำนาจ แต่เขากลับมองว่าการแสร้งทำของนางช่างน่ารักเหลือเกิน เขาจึงตอบรับเบาๆ อืม พอเห็นเขาไม่ถามต่อ นางจึงถอนใจและเดินไปหาเด็กน้อย วางขนมลงบนโต๊ะที่อยู่ข้างๆ ขนมจานนี้มีกลิ่นหอมหวาน หน้าตาน่ารักน่ากิน เจ้าสือไม่เคยเห็นมาก่อน เด็กน้อยกำลังถูกขนมดึงดูด ดวงตาดำขลับคู่นั้นจ้องมองอย่างสนอกสนใจ ทรงหลวนยิ้มและหยิบขนมส่งให้ ลองชิมสิว่าอร่อยหรือไม่ ในมือของเจ้าสือยังมีของเล่น สายตามองมาที่นาง ทรงหลวนเลยหยิบขนมป้อนเขาหนึ่งชิ้น อา เด็กน้อยอ้าปากอย่างว่าง่าย หลังจากชิมแล้วก็พูดเสียงอ่อน หวานขอรับ หวานแต่ไม่เลี่ยน เขาตอบ หัวใจทรงหลวน อิ่มเอมมาทันที นางยื่นมือไปบีบแก้มเด็กน้อย อย่างเอ็นดูและถามต่อ ชอบหรือไม่ เจ้าสือไม่สามารถละสายตาจากท่านแม่ได้ ขนมหวานก็จริง แต่กลิ่นบนตัวท่านแม่หอมหวาน เขารีบพยักหน้าตอบ ชอบ ทรงหลวนลูบศีรษะเขา ชอบก็ดี เจ้าสือก้มหน้าหลบสายตา เวลาอยู่ใกล้ท่านแม่ เขารู้สึกขัดเขินทำตัวไม่ถูก อยากขยับเข้าไปใกล้ แต่ก็ยังไม่กล้า ทรงหลวนรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย นางเคยเห็นเจ้าสือกอดหอมคนอื่นบ้าง บางครั้งเป็นเจ้าหนานยู่ หรือไม่ก็ท่านอาของเขา เด็กน้อยกอดคนพวกนั้นอย่างแนบชิด ทว่ากับนางมีเพียงความห่างเหิน เขาไม่เคยกอดหรือแม้แต่จับนางเลย แม้รู้สาเหตุที่ทำให้เขาเป็นเช่นนี้ แต่นางก็ยังอดเสียใจไม่ได้ แต่เอาเถิด ตอนนี้ก็ยังดีกว่าครั้งแรกที่พวกนางกินอาหารด้วยกัน ครั้งนั้นแม้แต่ของที่นางคีบ เขาก็ไม่กล้ากิน คิดแบบนี้แล้วหญิงสาวก็สบายใจขึ้นมาบ้าง เจ้าหนานยู่ยืนอยู่ไม่ไกลเขาขึ้นยิ้มยิ้ม หน้าตาดูไม่เลว ใครอยากชิมบ้าง แขนยาวๆ ยื่นมาหยิบขนมชิ้นหนึ่งเข้าปากช้าๆ หวานแต่ไม่เลี่ยน ไม่อยากจะเชื่อว่าขนมที่นางทำเองกับมือ รสชาติดี ทรงหลวนขอบคุณด้วยท่าทางเกรงอกเกรงใจ เจ้าหนานยู่เดินเข้ามาใกล้อีกฝ่ายสองก้าว จนทรงหลวนได้กลิ่นหอมๆจากตัวของอีกฝ่าย นางกำมือแน่น ทันใดนั้นก็รู้สึกหัวใจแกว่ง เขาคิดจะทำอะไร เจ้าหนานยู่ยื่นมือออกมาแตะแก้มที่เห่อร้อนเล็กน้อยของนาง และไล้เบาๆเห็นได้ชัดว่า เขาเป็นบัณฑิต แต่ปลายนิ้วกลับหยาบกร้านและเย็นเฉียบ โชคดีที่ครั้งนี้เขาไม่ได้ใช้แรงมากนัก แต่ถึงอย่างไรปลายนิ้วของเขาก็สากมาก จึงทิ้งรอยแดงเอาไว้บนผิวที่เนียนละเอียดและบอบบางอย่างไม่ตั้งใจ ความอ่อนโยนของเขาทำให้นางรู้สึกกลัวเล็กน้อย จากนั้นเขาก็ถามว่า ทำไมหน้าเจ้าถึงได้ซีดแบบนี้ รู้สึกไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า ไม่พูดยังพอทำเนา แต่พอเขาถาม นางกลับรู้สึกเหมือนไม่สบายขึ้นมาจริงๆ เมื่อก่อนสุขภาพของภรรยาพระเอกคนนี้ แข็งแรงไร้โรคภัย แต่หลังจากคลอดบุตรชายก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ภรรยาพระเอกไม่ชอบเจ้าสือ ทว่าสุขภาพของนางในตอนนี้ยังนับว่าดีกว่าเมื่อก่อน ไม่เจ็บไข้ ไม่ปวดนู่นปวดนี่ พอเจ้าสือได้ยินเช่นนั้น ก็จ้องมารดาตาแป๋ว คงกำลังเป็นห่วงนางอยู่แน่ๆ ทรงหลวงคุณคิด พยักหน้ารับ รู้สึกวิงเวียนนิดหน่อย ถ้าอย่างนั้นกลับไปพักเถิด เจ้าหนานยู่ลดมือลง ทรงหลวนตอบรับในลำคอเบาๆ โดยไม่ลังเล แต่ขณะที่นางกำลังจะลุกขึ้นเดินออกจากห้อง เขาก็ขยับเข้ามาประชิด จนร่างแทบจะชนกัน เจ้าหนานยู่แตะไหล่นาง พร้อมกับพ่นลมหายใจเย็นเหยียบลงมาที่ต้นคอขาวพองเอ่ยว่า ถึงจะเป็นฤดูใบไม้ผลิ แต่อากาศยังเย็นอยู่ ครั้งหน้าเวลาออกจากเรือน ต้องสวมเสื้อผ้าให้หนาสักหน่อย ได้ กลับไปเถิด เจ้าค่ะ พอก้าวออกจากเรือน ทรงหวนก็รู้สึกโล่งใจอย่างยิ่ง ตอนอยู่ด้านในรู้สึกอึดอัดเหมือนใจจะขาด พยัคฆ์ย่อมเป็นพยัคฆ์อยู่วันยังค่ำ ไม่ว่าเขาจะแสดงบทคนดีสักแค่ไหน ตอนกลับมาถึงเรือน พระอาทิตย์ยังไม่ลับขอบฟ้า นางนั่งพักบนเก้าอี้โยกริมระเบียง ท่ามกลางแสงตะวันสาดส่อง โยกไปโยกมาในที่สุดก็เข้าสู่ห้วงนิทรา พอตื่นมาอีกครั้งก็พบว่าเป็นช่วงพลบค่ำแล้ว ทรงหลวนรู้สึกวิงเวียนศีรษะ สำยังหายใจไม่ค่อยสะดวก ฮูหยินน้อย เย็นแล้วเข้าเรือนเถิดเจ้าค่ะ พอพูดออกไปนางก็รู้สึกเจ็บคอเล็กน้อย ข้าหลับไปนานแค่ไหน กว่าหนึ่งชั่วยามเจ้าค่ะ นี่นางหลับนานขนาดนั้นเลยหรือ ท้องฟ้ามืดลง สีหน้าของนางซีดเซียว ยิ่งกว่าตอนที่อยู่ที่เรือนใหญ่ของเจ้าหนานยู่ แทบจะขาวกว่ากระดาษเสียด้วยซ้ำ ดูเหมือนคนไร้เรี่ยวแรง แข้งขาเปลี้ยไปหมด คงเพราะโดนลมในช่วงบ่าย ทำให้ล้มหมอนนอนเสียจริงๆ นางคว้ามือสาวใช้ ช่วยพยุงข้าที เจ้าค่ะ พอเข้ามาในห้อง นางก็ล้มตัวนอนลงบนเตียงทันที สาวใช้เห็นดังนั้น ก็เอ่ยเตือน ฮูหยินน้อย ประเดี๋ยวจะถึงมื้อเย็นแล้วนะเจ้าคะ ทรงหลวนรู้สึกอ่อนเพลีย แม้แต่รองเท้าก็ยังไม่ทันได้ถอด ไม่กิน ข้าปวดหัว นางรู้สึกว่าอาการปวดศีรษะและหายใจไม่สะดวกนี้กำลังจะพรากชีวิตนางไป สาวใช้กำลังจะแจ้งว่าวันนี้ เจ้าหนานยู่จะมากินข้าวเย็นด้วย แต่ผู้เป็นนายดันหลับไปเสียก่อน ทางฝั่งเรือนใหญ่ หลังจากที่ซ่งหลวนออกไปเจ้าหนานยู่ก็จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ฝืนทำงานต่อสุดท้ายก็ไม่มีสมาธิ ทางด้านเจ้าสือก็เลิกเล่นแล้วเช่นกัน แม้ว่าเขาจะไม่ชอบของหวาน แต่ก็ยังกินเข้าไปหลายชิ้น ขณะที่กำลังหยิบขึ้นมาอีกชิ้น เจ้าหนานยู่ก็เอ่ยปราม ชิ้นที่ห้าแล้วนะ กินอีกไม่ได้แล้ว เด็กน้อยลดมือลง ถามว่า ท่านพ่อไม่กินหรือขอรับ เจ้าหนานยู่ไม่ชอบของหวาน ขอตอบด้วยรอยยิ้ม ชอบท่านแม่ขนาดนั้นเชียวหรือ อืม ชอบ เจ้าสือตอบอย่างไร้เดียงสา เมื่อท่านแม่ดีต่อเขา เขาก็ไม่อาจเมินเฉยต่อนางได้ เด็กน้อยดูไม่เหมือนเกรงกลัวบิดาเลย เขารีบลงจากเก้าอี้ที่นั่งอยู่ เดินเข้ามากอดบิดาแล้วถาม ท่านพ่อไม่ชอบท่านแม่หรือขอรับ ท่านพ่อไม่ชอบท่านแม่ที่ทั้งนุ่ม หอมหวาน ทั้งยังชอบยิ้มให้พวกเราหรอกหรือ เจ้าหนานยุ่งเงียบไปพักใหญ่ ความเก็บกดเกลียดชังทุกอย่างถูกซ่อนเอาไว้จนมิด เขายิ้มตอบ ชอบสิ ทรงด่วนผู้อ่อนแอและอ่อนหวาน สั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวต่อหน้าเขา ทำให้หัวใจของเขาคันยุบยิบจริงๆ หลังจากนั้นเจ้าหนานยู่ก็เดินไปยังเรือนเล็ก พบว่าอาหารบนโต๊ะไม่พร่องสักนิด ไร้เงาของซ่งหลวน ชายหนุ่มถามสาวใช้ ฮูหยินน้อยเล่า ฮูหยินน้อยไม่สบาย ยังนอนอยู่เลยเจ้าค่ะเซียวหนานยู่รีบสาวเท้าเข้าไปในห้องนอน คนบนเตียงกำลังนอนคลุมโปง เหลือแค่ช่องเล็กๆให้พอหายใจ เขานั่งลงด้านข้าง ถือผ้าห่มออก แล้วแตะหน้าผากหญิงสาว ใบหน้าของนางแดงก่ำ ตัวร้อนจี๋ นางกำลังเป็นไข้ ทรงหลวนรู้สึกวิงเวียนศีรษะ กึ่งหลับกึ่งตื่น รู้สึกว่ามีคนช่วยพยุงตัวนางขึ้น เอวของนางถูกรัดแน่นจนต้องโอดครวญด้วยความไม่พอใจ เจ้าหนานยู่สั่งให้คนไปต้มยา ร่างกายของนางอ่อนปวกเปียก ราวกับวุ้น จมูกหายใจติดขัด จนอึดอัดไปหมด จู่ๆก็มีคนจับคาง พยายามบังคับให้นางอ้าปาก กลิ่นเหม็นขื่นใกล้เข้ามา ทุกขณะจนนางต้องรีบเม้มปากแน่น ให้ตายก็ไม่มีวันดื่ม เจ้าหนานยู่ที่ไม่ค่อยมีความอดทน บีบคางนางอีกครั้ง แล้วก็สิบข้างหูอย่างเยือกเย็น เปิดปากดื่มยา ไม่ว่าอย่างไรซ่งหลวนก็ไม่ยอมเปิดปาก นางจะไม่ดื่มยานี่เด็ดขาด แค่ได้กลิ่นก็อยากอาเจียนแล้ว นางกำลังไม่สบาย แม้แต่อารมณ์ก็พลอยขุ่นมัวไปด้วย หญิงสาวปฏิเสธอย่างดื้อดึง ข้าไม่กิน เขารู้สึกว่านางกำลังทำตัวไร้เหตุผล เหมือนเห็นตัวตนของอีกฝ่ายในอดีต แต่ครั้งนี้กลับไม่รู้สึกว่านางกำลังอวดดี ซ้ำยังดูน่ารักอีกด้วย เจ้าหนานยู่บีบคาง จนทรงหลวนยอมเปิดปาก เขารีบยกถ้วยยาขึ้นกรอกให้ยาไหลลงคอนาง ยาขมจนหญิงสาวน้ำตาไหล นางเผลอกลืนลงคอไปโดยไม่รู้ตัว คนป้อนยาบีบคางนางแรงมาก เจ็บจนต้องรีบตื่นจากฝัน พบว่าตนเองอยู่ในอ้อมกอดของเจ้าหนานยู่ ยาสีดำปีลดลงไปกว่าครึ่ง เมื่อเห็นว่านางรู้สึกตัว ชายหนุ่มจึงกล่าว เจ้าเป็นไข้ ต้องดื่มยาจึงจะหาย เหลืออีกครึ่งหนึ่ง รีบดื่มให้หมดเถิด ข้าไม่ดื่ม มันขมมาก นางปฏิเสธทันควัน ทางทางที่ปกติจะต้องใคร่ครวญทุกครั้ง ก่อนจะเอ่ยออกไปเพราะเกรงว่าเขาจะไม่พอใจ เจ้าหนานยู่ไม่ได้โกรธเคือง เขาหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาจากแขนเสื้อ ช่วยซับเหงื่อให้นาง ต้องดื่มยาถึงจะดีขึ้น เจ้าคงไม่อยากล้มป่วยไปตลอดหรอกจริงไหม ดื่มหน่อย ทรงหลวนทำหน้างอ นางรับชามยามาถือกลั้นหายใจแล้วก็ดกหมดในรวดเดียว ความขมที่อวนอยู่ในปากทำให้ใบหน้านางบิดเบี้ยว ความโกรธที่อีกฝ่ายบังคับให้ดื่มยา ทรงหลวนจึงแบมือ ยื่นไปตรงหน้าเขาโดยไม่ยั้งคิด ขมเกินไป ข้าอยากกินผลไม้หวานๆ เซียวหนานยุตะลึงไปครู่หนึ่ง ก่อนจะอมยิ้ม แล้วหยิบผลไม้เชื่อมสองชิ้น มาวางเอาไว้ฝ่ามือของนาง จากนั้นไล้ใบหน้านางเบาๆ กินสิ หลังจากหลุดปากออกไปแล้ว ทรงหลวนก็เพิ่งมานึกเสียใจทีหลัง นี่นางชักจะกล้าหาญเกินไปแล้ว หญิงสาวเคี้ยวผลไม้เชื่อมในปาก ด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อน รสขมของยาเจือจางอย่างรวดเร็ว ทว่ายาลดไข้ไม่ได้ออกฤทธิ์ได้ทันที ศีรษะของนางยังคงหนักอึ้ง สีหน้ายังคงอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัด เจ้าหนานยู่ลุกขึ้นมายืนข้างเตียง ลุกขึ้น กินยาแล้วค่อยนอนต่อ ทรงหลวนก้มหน้าลง พูดเบาๆว่า อยากนอน ข้ากินไม่ลง ระหว่างที่นางกำลังพูด เขาก็หยิบเสื้อคลุมเนื้อหนาส่งให้ ใส่เสื้อซะ กินไม่ลงก็ต้องพยายามกิน เขาสวมเสื้อคลุมให้นาง แล้วเอ่ยปาก ต่อไปต้องสวมเสื้อให้หนาหน่อย เดี๋ยวจะไม่สบายไปอีก สีหน้าซ่งหลวนดูซีดเซียว นางยอมสวมเสื้อคลุมอย่างไม่เต็มใจ เขาพยุงนางลงจากเตียง นางกล่าวขอบคุณแผ่วเบา ยามนี้อาหารบนโต๊ะเย็นชืดหมดแล้ว แค่เห็นอาหารหน้าตาจืดๆพวกนี้ หญิงสาวก็หมดอารมณ์จะกินข้าว นางอยากกินอาหารรสชาติจัดจ้าน ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว แต่ดูเหมือนคนบ้านนี้จะไม่กินเผ็ด เพราะไม่เคยเห็นอาหารรสจัดบนโต๊ะเลย จู่ๆทรงหลวนก็รู้สึกสงสารตนเองขึ้นมา นางทะลุมิติมาในที่นี้ แม้แต่อาหารก็ยังไม่อร่อย นางถือตะเกียบ และเอาแต่จิ้มชามข้าวตนเองไปมาเหมือนเด็กน้อย เจ้าหนานยู่เห็นแล้วก็รู้สึกขัน หลังจากกินอาหารอิ่ม อาการของทรงหลวนก็ยังไม่ดีขึ้น เอาแต่จามจนตนเองทนไม่ไหว จนต้องรีบเข้านอน ตลอดมื้ออาหาร นางไม่มองหน้าเจ้าหนานยู่แม้แต่หนเดียว ผ่านไปพักใหญ่ เจ้าหนานยู่ก็ก้าวตามเข้ามา เขายืนมองนางเงียบๆ กระทั่งพอใจแล้ว จึงเดินไปหยุดอยู่ริมหน้าต่าง สาวใช้เดินเข้ามารายงานเสียงเบา คุณชายรองเจ้าคะ คุณหนูเฮ่อให้คนนำจดหมายมาส่งให้ฮูหยินน้อยเจ้าค่ะ เจ้าหนานยู่ยิ้มเยาะ แววตาคมปราบราวกับจะฆ่าคนได้ คุณหนูตระกูลเฮ่อเป็นหนึ่งในสหายเก่าของซ่งหลวน ก่อนหน้านี้ซ่งหลวนก็ปรารถนาที่จะแต่งกับคุณชายตระกูลเฮ่อมิใช่กับเขา ชายหนุ่มรับจดหมายมาเปิดอ่าน แล้วยิ้มมุมปากจากนั้นก็ฉีกจดหมายเป็นชิ้นๆเอ่ยเสียงเย็น อย่าให้ฮูหยินน้อยรู้เรื่องนี้เด็ดขาด เจ้าค่ะ จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะ และตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ